สวัสดีจ้า วันนี้พามาพบกับ Starion เซนทอร์สยาม 150 cc ทรงคาเฟ่แบรดแบรดนะครับล้อโตๆครับ เล่มเอกสารครบนะครับ พรบภาษีไม่ขาด 65 นะครับ ตัดท้ายเรียบร้อยแล้วครับคันนี้ ชิวหน้ามีพร้อมนะครับ เบาะเปลี่ยนใหม่ ล้อใหญ่ๆ ฟันเลื่อยครับผม จัดทรงให้เรียบร้อยแล้วครับ ไมล์วิ่งน้อยครับ 7,000 กว่าโลครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ เสียงเพราะครับ เสียงเพราะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะครับ service บริการ service เบรก service อะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เอาไปใช้งานได้อย่างเดียว เกียร์ไม่มีหลุด ไฟสูงต่ำ ไฟสูงต่ำติดครบนะครับ ไฟหรี่ติดครบ ไฟเลี้ยวมีครบ ไฟเลี้ยว ไฟท้ายยูนะครับ มีเรียบร้อย มีครบนะครับ ไฟบงไฟเบรกอะไรติดครบหมดเลย ไฟเบรกติดครบ เอาไปคุ้มๆครับคันนี้คุ้มมากๆ ไม่ต้องแต่งอะไรแล้วเรียบร้อย สนใจยังไงติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านบนเลยนะครับ ขอบคุณครับผม